สวัสดีครับ จากเพจ 39 คัสตอมนะครับ วันนี้ จะมารีวิวตัว SR400 นะครับ ปี 1993 นะครับ ทรงเดิม มาดูรายละเอียดกันนะครับ คันนี้จะแต่งเป็นคล้ายๆตัว ครบรอบ 60 ปีนะครับ ก็เป็นดิฟหน้า แต่รถเป็นปีเก่านะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวให้ดูโดยรอบก่อน ก็คันนี้ก็สวยๆนะครับ <coughs> ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับคันนี้ โอเคครับ มาดู รายละเอียดกันนะครับ ก็ยางหน้าเป็นมิชลินนะครับ ตัวนี้ ก็ดอกเยอะอยู่นะครับ สภาพก็พอใช้นะครับ ตัวนี้เป็นดิสหน้านะครับ ดิสหน้า โอเค แล้วก็บังโคลนหน้า ตัว ยางหุ้มโช้คไม่ฉีกนะครับ มีแตรนะครับคันนี้แบตมี ไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ โอเค ไฟหน้าก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ถ้วยไม้ก็ใสๆอยู่นะครับ มีรอยบุบตรงนี้นิดนึงนะครับ มือเบรกมือคลัตช์ไม่หักนะครับคันนี้ โอเค กระจกแต่งนะครับ กระจกกลม ก็ ไฟสถานะติดครบนะครับ มาดูถังกันดีกว่าครับ อันนี้ถัง ตัวสีเหลืองนะครับ ทำสีมาก็ไม่นานนะครับวันนี้ <coughs> ฝากระเป๋าก็ สวยๆอยู่นะครับ ถังไม่บุบนะครับวันนี้ สวยๆเลย มาดูเครื่องกันนะครับ เครื่องเป็นคาบู ตัวนี้เป็นคาบูลูกชักนะครับ โอเค เดินเบานิ่งๆนะครับ บิดมันมากเลย ก็ตัวนี้เป็น เลขเดิมนะครับ 2H6 เลขไม่เต็มนะครับคันนี้ แต่ นี่เลขเครื่องไม่ได้ตอกมานะครับ เดิมๆอยู่มีลายน้ำครบนะครับ ก็ ฝาเครื่องก็ เจ้าของเก่าทำสีดำมานะครับ ก็ท่อเป็นเมกาโฟนนะครับ ลั่นๆเลย พันผ้าพันท่อมาสวยๆนะครับ ก็ดูโช้คนะครับ โช้คเดิมไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตัวนี้มีสวิงอาร์มแต่งนะครับ Over Racing ตัวนี้ โอเค มาดูยางนะครับ ยางหลังเป็นมิสเลอร์นะครับ ตัวนี้ ก็ดอกยางก็ นะครับ ใช้ได้อยู่ก็ ไฟท้ายเดิมนะครับบางโคลนท้ายเดิมทับทีมอยู่ครบนะครับคันนี้ มาดูโช้คฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับใสๆเลย โซ่สเตอร์ก็ใช้ได้อีกนานนะครับอันนี้ เบาะเป็นเบาะ แต่งนะครับจัดทรงใหม่ อันนี้ โอเคก็มาดูฝาเครื่องตรงนี้นะ ฝาเครื่องทำสีดำนะครับ กล่องน้ำมันเบนซินมีครบมีตำหนิอยู่นะครับก็คือตัวนี้หัก ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ พักเท้าหักไป นิดนึงนะครับหักตรงปลาย โอเค ก็มาดูระบบไฟกันครับ ก็ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวา ไฟท้ายติดครบนะครับ ก็ ไฟหน้าติดไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ อันนี้ ไฟสูงไฟต่ำ แต่มีนะครับอันนี้ แบตมีแต่มี โอเคมาดูเอกสารกันนะครับ เอกสารเป็น invoice สรรพสามิตนะครับเช็คแล้วมีในระบบนะครับอันนี้ ก็มี invoice อีกนะครับตึงหนึ่ง เอกสารก็ เยอะอยู่สมควร มาดูเครื่องกันนะครับเลขเครื่อง 2H6 นี่ครับ เลขเครื่อง no number นะครับ 2H6 no number นี่ ต่อไป เป็นเลขคอนะครับ เดิมๆนะครับตัวนี้ เห็นไม่ชัดนะครับ 288201 นะครับ 288211 นะครับโอเค ก็ ถ้าอยากได้ไฟล์ในระบบก็ ทักมาได้นะครับเดี๋ยวส่งให้ดูนะครับคันนี้เพราะรถที่ผมเช็คมีในระบบทุกคันนะครับ ต่อไปมาดูคลิปเสียงกันดีกว่าครับ นี่เครื่องเย็นๆนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ยงนะครับเวลาสตาร์ทต้องพับเท้าขึ้น ขึ้นนะครับ นะครับ <coughs> เดินเบานิ่งๆเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูไมล์ครับไมล์ขึ้นครบ วัดรอบขึ้นครบนะครับ บิดมือนะวันนี้ เดี๋ยวมาให้ดูโดยรอบกัน เครื่องไม่เยิ้มไม่ควันนะครับ ควันออกนี่ไม่ต้องตกใจนะครับพอดีล้างรถเพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นสักพักเดี๋ยวมันก็หายนะครับมันเป็น น้ำอยู่ในผ้าพันท่อนะครับ โอเคครับผม ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ